อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูตัวอย่าง อของตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเป็นการหาค่าของ arc sin arc tan arc cos เนาะสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นตัวอย่างที่ยากมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะจงหาค่า sin ในวงเล็บ arc cos นะคะ root สามส่วนสอง sin arc cos root สามส่วนสองก็ซ้อนกันนะคะถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะต้อง ทำในวงเล็บก่อนนะคะก็คือทำออกจากวงเล็บออกมาข้างนอกเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ มา ทำ arc cos ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็จาก arc cos root สามส่วนสองใช่ไหม เท่ากับ เซตา เซตาหรือ y ก็ได้นะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นเซตาหรือ y ก็ได้ใช้ได้หมดเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น arc cos root สามส่วนสองเท่ากับเซตา นะคะเมื่อได้ arc cos แล้ว ก็เปลี่ยน arc cos ให้เป็น cos นะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยได้ cos ของเซตามีค่าเท่ากับ x ของเราคือ root สามส่วนสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น cos เซตาก็มีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองนะคะเมื่ออันนี้ เซตานะคะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับพายแต่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นักเรียนอย่าลืมนะคะ arc cos เนาะ arc cos อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งกับจตุภาคที่สองเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นบวกจะอยู่จตุภาคที่หนึ่งนะคะถ้าเป็นลบมันจะอยู่จตุภาคที่สองเนาะ <coughs> ต่อไปนะคะ เมื่อได้ cos เซตาเท่ากับ root สามส่วนสองเนาะต่อไปเราก็มาหาว่า cos อะไรได้ root สามส่วนสองบ้างนะคะ เดี๋ยวครูหารูปวงกลมหนึ่งหน่วยก่อน จำไม่ได้ cos อะไรเท่ากับ root สามส่วนสอง นักเรียนจำได้ไหมคะถ้าเรียนจำได้เรียนใส่ค่าลงไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น cos ในจตุภาคที่หนึ่งนะคะที่มีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองก็คือ cos อะไรคะพายส่วนหกเนาะดังนั้นนะคะ ก็จะได้ cos พายส่วนหกนะคะมีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองนะคะดังนั้น <coughs> arc cos root สามส่วนสองมีค่าเท่ากับพายส่วนหกนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปเมื่อได้ arc cos root สามส่วนสองแล้วต่อไปเราก็มาหา sin arc cos root สามส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ sin ของ arc cos root สามส่วนสองนะคะ ไซน์ของ arc cos root สามส่วนสอง ก็คือไซน์ของ arc cos root สามส่วนสองคือพายส่วนหกเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้ไซน์พายส่วนหกนั่นเองซึ่งไซน์พายส่วนหกนะคะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองจบ ไหมคะหาสองชั้นนะ หาในวงเล็บก่อนแล้วก็หาออกมาข้างนอกนะคะ ง่ายๆเนาะ อ่ะต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะข้อที่สองจง หาค่าของนะคะ cos arc tan root สาม cos arc tan root สามนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็หาในวงเล็บก่อนเนาะอ่าก็คือ arc tan นะคะ arc tan root สามนะคะให้เท่ากับเซตานะคะเมื่อได้ arc tan แล้วเพราะฉะนั้นก็หา tan ค่ะ tan เซตาเท่ากับ root สามถูกไหมคะเราก็ไปหาว่า tan อะไรได้ root สามนะเป็นบวกนะคะแสดงว่าจตุภาคที่หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น tan ที่มีค่าเท่ากับ root สามก็คือ อาจะได้ tan พายส่วนสามถูกไหมคะมีค่าเท่ากับ root สามเนาะ ดังนั้นนะคะ arc tan root สาม มีค่าเท่ากับพายส่วนสามถูกไหมคะเมื่อได้ arc tan แล้วต่อไปก็หา cos arc tan ถูกไหม อ่าและ cos ของ arc tan root สามนะคะเท่ากับ cos arc tan root สามเนาะ arc tan root สามคือพายส่วนสามเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้ cos พายส่วนสามนะคะดังนั้น cos พายส่วนสามมีค่า เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ cos พายส่วนสามมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองจบ นะคะนี่คือตัวอย่างข้อที่ สองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่สามต่อนะคะ ข้อสามนะคะจงหาค่าของ arc sin ศูนย์จุด สองศูนย์เจ็ดเก้า นะข้อนี้ไม่ได้ให้ เป็นค่ามานะคะเป็นค่าที่เป็นทศนิยมแสดงว่านักเรียนจะต้องไปเปิดในตารางนะคะ ซึ่งเป็นค่าบวกมันก็คือ ค่าไซน์ที่เป็นบวกอยู่ในจตุภาคที่หนึ่งนะคะถ้าเป็นลบก็คือค่าที่เป็นลบนะคะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ <coughs> ก็ให้ arc sin นะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะมีค่าเท่ากับเซตาเนาะเมื่อได้ arc sin แล้วนะคะต่อไปก็มาหาไซน์เพราะฉะนั้นไซน์เซตาเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นั่นเอง เราก็ไปเปิดในตารางเนาะไซน์อะไรเท่ากับ สองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะเรียนจำวิธีการเปิดตารางได้ใช่ไหมคะ เราก็ไปหาไซน์ที่มีค่าเท่ากับ สองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ อ่าอยู่นี่นะคะ <coughs> อ่าไซน์ที่มีค่าเท่ากับ จุดสองศูนย์เจ็ดเก้าอยู่นี่เห็นไหมคะอ่าเวลาเปิดตารางนักเรียนจะเห็นว่ามันมันจะไล่ตัวเลขนะหนึ่ง สอง สามวิธีเปิดนักเรียนไม่ต้องไปเปิดสุ่มนะคะดูตัวเลขที่มันไล่ที่มันใกล้เคียงเราค่อยมาไล่หานะคะ เพราะฉะนั้นไซน์ที่เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะก็คือ <coughs> ก็คือไซน์ของ สิบสอง องศาถูกไหมคะ ไซน์ของ สิบสอง องศานั่นเองนะคะถ้าเป็นเรเดียนก็ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้าสี่ นะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้าสี่ เนาะ <coughs> ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไซน์ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะก็คือ ไซน์สิบสอง องศาถูกไหมคะเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ ดังนั้น นะคะ อาร์ค ไซน์ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดเก้า นะคะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ สิบสอง องศานั่นเองจบนะคะอันนี้คือตัวอย่างข้อที่สาม ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ อีกสักสองข้อเนาะ จงหา cos สอง arc cos นะคะหนึ่งส่วนสาม นะคะข้อนี้ดูเห็นนะคะเห็นไหมคะ อันนี้เราจะใช้สูตรของ cos สองเซตานะคะนักเรียนพอจะมองออกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะสองมีแล้วค่ะดังนั้น arc ตัวนี้นะ arc cos หนึ่งส่วนสามให้เป็นเซตานะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่า ให้นะคะ arc cos หนึ่งส่วนสามนะคะเป็นเซตานะคะ อ่ะดังนั้นนะคะ <coughs> arc cos หนึ่งส่วนสามเท่ากับเซตาดังนั้นเมื่อได้ arc cos แล้วนะคะก็หา cos เนาะเพราะฉะนั้น cos เซตาก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง นะคะ cos เซตาคือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> cos ของ สอง arc cos หนึ่งส่วนสามนะคะก็มีค่าเท่ากับ cos ของสองเซตาถูกไหมคะสองอันนี้คือเซตาโอเคนะเพราะฉะนั้นได้ cos สองเซตานะคะเพราะฉะนั้นสูตร cos สองเซตาที่เราทราบค่า cos แล้วเนี่ยก็คือสอง cos กำลังสองเซตาลบหนึ่งถูกไหมคะเรียนจำสูตรนี้ได้ไหมครูสอนไปแล้วนะ ดังนั้นนะคะสองก็คือสองนะคะ cos เซตาเรามีแล้วคือหนึ่งส่วนสามนะคะเพราะฉะนั้น cos กำลังสองเซตาก็คือหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองเนาะลบหนึ่งนะคะ อ่ะได้ สองคูณหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนเก้านะคะลบหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็สองคูณหนึ่งส่วนเก้านะคะก็เอาสองคูณหนึ่งนะสองคูณหนึ่งเป็นสองนะได้สองส่วนเก้าลบหนึ่งนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะสองส่วนเก้าลบหนึ่งไม่ได้เนาะเพราะส่วนไม่เท่ากันเราก็ทำส่วนให้เท่ากันโดยเอาเก้าไปคูณหนึ่งทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้สองลบเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้านะคะทั้งหมดส่วนเก้าเนาะ สองลบเก้าได้ลบเจ็ดนะคะเลยได้ลบเจ็ดส่วนเก้านะคะอันนี้คือคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ <coughs> ก็คือ cos สอง arc sin หนึ่งส่วนสี่นะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็ให้ arc sin หนึ่งส่วนสี่นะคือเซตาถูกไหมคะเมื่อได้ arc sin เซตาแล้วต่อไปก็หา sin เซตาถูกไหมคะ sin เซตาก็คือหนึ่งส่วนสี่เนาะเมื่อได้ sin เซตาแล้วนะคะดังนั้นนะคะ cos ของสอง arc sin หนึ่งส่วนสี่นะคะ ซึ่ง arc sin หนึ่งส่วนสี่คือเซตาเนาะเพราะฉะนั้นก็ cos ของสอง arc sin หนึ่งส่วนสี่ก็คือ cos ของสองเซตาถูกไหมคะอ่าเป็นสูตร cos สองเซตานะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราทราบค่า cos เนาะเราก็เลยใช้สูตรที่มี cos ถูกไหมคะแต่ข้อนี้เราทราบค่า sin นะเราต้องใช้สูตรที่มี sin เพราะฉะนั้นสูตร cos สองเซตาที่มี sin ก็คือสูตรของหนึ่งลบสอง sin กำลังสองเซตาถูกไหมคะใช้สูตรต่างกันเห็นไหม cos มันมีหลายสูตรนะคะเพราะฉะนั้นเลือกใช้นะคะ อ่าหนึ่งลบสองก็หนึ่งนะคะลบสองก็คือสองนะคะ sin ก็ sin เซตาโจทย์ให้มาคือหนึ่งส่วนสี่นะคะเพราะฉะนั้น sin กำลังสองเซตาก็คือหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะก็ได้หนึ่ง ลบ สองคูณหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสิบหกถูกไหมคะอ่าก็เลยได้หนึ่งลบ นะคะสองคูณหนึ่งเป็นสองนะได้สองส่วนสิบหกนะคะต่อไปก็นำสิบหกมาคูณกับหนึ่งเนาะ อ่าก็เป็น สิบหกลบสองทั้งหมดส่วนสิบหกนะคะส่วนเท่ากันสิบหกลบสองเหลือสิบสี่นะคะก็ได้สิบสี่ส่วนสิบหก ตัดทอนกันได้ เจ็ดส่วนแปดนะคะเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือ cos สอง arc sin ทั้งหมดหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เนาะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนก็ไปลองศึกษาดูนะคะข้ามหน้านะคะครูจะขึ้นเรื่อง เอ่อ เอกลักษณ์และสมการของฟังก์ชันตรีโกณมิติแล้วนะคะอันนี้นักเรียนก็ลองไปศึกษาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ